สวัสดีเพื่อนทุกคนเราเองนางสาวพัชราวลิวงศ์สำหรับความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนๆนะตลอดระยะเวลา ที่พวกเราได้อยู่ร่วมกันในนยวแห่งนี้ความรู้สึกที่มีไม่อาจจะบรรยายออกมาได้ทั้งหมดแต่เราก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ตลอดเวลาที่ได้เล่นอยู่ด้วยกันมันมีความสุขมาก และขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้แก่เรา สุดท้ายเราก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะ ความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนทุกคน เราขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขสมหวังกับสิ่งที่ตัวเองหวัง ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการเรียน การงาน ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิต ขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไป สุดท้ายนี้เราขอให้เพื่อนทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป
โลโล สวัสดีครับ ผมธีรศักดิ์สดสูงเองครับชื่อเล่นแจ็คนะครับ ก็ได้รู้จักกับเพื่อนมานี่เป็นเวลา6 ปีแล้วนะครับ ก็มีความสุขนะครับที่ได้อยู่ร่วมกันกับเพื่อนทุกๆคนนะครับในห้อง ถึงแม้ว่าเวลา6 ปีมันจะผ่านไปนะไปเร็ว ก็ตามนะครับ แต่ว่าผม ก็ยังรักและคิดถึงเพื่อนตลอด ก็หลังจากจบม.6 แล้วนะครับก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพตัวเองบ้าง เป็นไข้เป็นหวัดนะครับอย่าลืมทิฟฟี่แผงสีเขียว ครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข เรียนจบสูงๆรวยๆมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญ ให้คุณพระคุ้มครอง สุดท้ายนี้ขอให้รวยนะครับสวัสดีครับ
ก็ตั้งแต่3 ปีที่ได้มาอยู่ห้องนี้ครับ ผมรู้สึกดีใจมาก และเป็นปลื้ม ขอบคุณทุกคนครับที่ ดีกับผมมาตลอด ถึงผมจะ แก่ กว่าทุกคนในห้อง แต่ยังไงเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่ง ก็รู้กันอยู่ ขอให้ทุกคน เจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ และคำพูดสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดมากที่สุด ที่จะมอบให้ทุกคนก็คือ ขอให้รวยรวยนะ
เพื่อนๆทุกคน ถ้าจะให้เอ่ยชื่อก็คงกินเวลานานพอสมควรนะครับ เอาเป็นว่า เพื่อนๆทุกคนคือคนที่สำคัญสำหรับผมนะครับ อยากจะบอกว่ารู้สึกใจหายมากนะครับ ที่ มันถึงเวลาต้องเอ่ยคำล่ำลาครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ ผมก็คงไม่รู้จักคำว่ามิตรภาพครับ ผมอยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆจากใจครับ ที่ คอยให้ความรักความผูกพันครับ ขอบคุณครับ
ผมธนากรจันลำโกนชื่อเล่นติ่ง ท้ายนี้ผมก็ขอให้เพื่อน ทุกคนโชคดี รักเพื่อนทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ จำเราได้หรือเปล่า ตุ๊กตาไงล่ะ ตลอดระยะเวลา3 ปีที่เราเรียนด้วยกัน เรารู้สึกดีใจแล้วก็มีความผูกพันกับเพื่อนๆทุกคน เราอยากบอกเพื่อนๆทุกคนว่าเรารักเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ครับผม แค่อยากจะบอกว่า ดีใจที่ครั้งหนึ่งเคยได้เรียนร่วมห้องเดียวกันกับเพื่อนทุกๆคน ต่อไปนี้คงจะไม่เจอกันอีกทุกวันเหมือนเช่นเดิมแล้ว ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับ
ว่าเพื่อนมีความหมายมากมายนัก แปลว่ารักภักดีมีใจให้ แปลว่าคอยห่วงหาและอาลัย แปลว่ามีอภัยให้แก่กัน ก็อีกไม่กี่วัน อีกไม่กี่เดือนก็จะจบม.6 แล้ว ก็ขอให้เพื่อนโชคดี อยากบอกเพื่อนว่ารักเพื่อน รักทุกคน ถึงแม้เราไม่สนิทกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ ส่วนเรื่องที่ผ่านมา ถ้าเราทำอะไรไม่ผิด หรือทำอะไรไม่ถูก เราขอโทษเพื่อนตรงนี้ แล้วเราอยากขอโทษเพื่อนอีกคน ที่เรารัก และก็แคร์เขาที่สุด เราขอโทษนะ ถึงแม้เขาจะไม่ยอมให้อภัยเรา แต่เราก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็อยากบอกเขาว่า เราขอโทษ เรายังเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหม โชคดีนะเพื่อน รัก รักเพื่อนม.6/2 ทุกคน สวัสดี
ค่ะ ก็จะจบแล้ว ก็ มนนฤมลพิมหารหรือว่าพี่ตูนนะคะ ก็จะฝากความรู้สึกถึงเพื่อนๆ จบไปแล้วก็อย่าลืมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ครับ ผมวีรพงษ์ศรีสารหรือเพื่อนๆเรียกมะนาวสำหรับความตั้งใจสำหรับเพื่อนทุกคนเป็นเพื่อนที่ดี ตลอดเวลา6 ปีที่เราอยู่ด้วยกันมาบอกเลยว่าเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปครับ
ผมเดียครับ หลังจากจบม.6 ไปแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอหน้ากันอีกตอนไหนนะครับ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนเพื่อนทุกคนว่ารักเพื่อนๆม.6/2 ทุกคน ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ความสุขที่มีให้กันและกัน สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีครับ
ฉันจะจำเธอไปในแบบนี้ จำความรู้สึกนี้ เก็บอยู่ในหัวใจเมื่อยามที่ไกลกัน ฉันสัญญา ตลอดระยะเวลา3 ปีที่เราได้อยู่ด้วยกันมา มีความสุขมากๆเลยนะ เราดีใจมากที่ได้มีเพื่อนที่แสนดีอย่างพวกเธอ ขอบคุณมากที่มาคอยเติมเต็มชีวิตส่วนที่ขาดหายไปให้กับเรา ขอบคุณอีกทีสำหรับรอยยิ้มเสียงหัวเราะและกำลังใจ ที่พวกเรามีให้กันมาโดยตลอด ขอบคุณจริงๆ ที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ได้สัมผัสกับคำว่ามิตรภาพที่แท้จริงเป็นยังไง แม้วันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เราทุกคนก็จะเป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไปใช่หรือเปล่า รักเพื่อนทุกคนเลยนะ บ๊ายบาย
สำหรับเราเราก็ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกว่าเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมาก็ขอให้มันผ่านไป ถ้าเราทำอะไรเพื่อนๆไม่พอใจเราก็ขอโทษ อยากบอกเพื่อนๆว่าเรารักเพื่อนๆทุกคนนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
หากไม่รักจะห่วงไหมจะห่วงทำไมตอบฉันสิ อยากบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าตลอดระยะเวลาที่เราได้เรียนเล่นด้วยกันนั้นเรามีความสุขมาก เพราะเพื่อนๆต่างให้ความรักความผูกพันและความห่วงใยกับเรามาโดยตลอด และอีกไม่กี่วันข้างหน้าเราอาจไม่ได้เจอหน้ากับเพื่อนๆก็ตาม แต่เราอยากบอกกับเพื่อนๆว่าบางครั้งเราอาจทำให้เพื่อนโกรธเราบ้าง แต่เราขอโทษนะ และเรานั้นจะรักเพื่อนทุกคนตลอดไป
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง หมู่เฮากันทุกคน ถึงเฮาสิอยู่ด้วยกันต่อไปนี้ก็ให้พวกตัวฮู้ว่าเฮายังฮักตัวเสมอ โดยอย่าลืมเฮาเด้อตัวได้รับได้ดีไป ในเวลามันก็โดนเติบ ที่เฮาอยู่ด้วยกันมา เฮาก็บ่มีหยังสิหลายสิเว้าดอกเว้าหลายดอกหลายอย่างหลายแนวดอก เฮาก็จั่งฮักหมู่ฮักพวก ตลอดไป ก็ขอให้ทุกคนโชคดี
สวัสดีทุกคนฉันเองนะ ไม้ไงจำได้ไหมเนี่ยอีไม้น่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณอาจารย์ที่สอน ขอบคุณเพื่อนๆที่ ให้กำลังใจ รักกันมีความสุข มิตรภาพระหว่างเราขอบคุณจริงๆ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไรมากมา ก็ ขอให้เพื่อนๆทุกคน ไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหน ไม่ว่าจะเรียนต่อที่ไหน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้เสมอ ก็ ขอให้ทุกคนเดินหน้าต่อไป ไปตามหาฝันของตัวเอง ให้เจอนะ ไปเอาดาวดวงนั้นมาให้ได้ เพื่อดาวดวงนั้น เพื่อฝันที่อยากเป็น โอเค you know โอเค โอเคแล้วกัน ขอให้โชคดีนะทุกคน บ๊ายบาย
ผม ชื่อวีรยุทธ์ศรีพันธ์ครับโอ้ย โอ้ยยอง <laughs> โอ้ย
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเรายุ้ยเองนะ เราขอบคุณสำหรับทุกอย่างสำหรับเสียงหัวเราะที่มอบให้กับเราขอบคุณสำหรับที่ทุกคนเป็นเพื่อนกับเรามาโดยตลอดและเราขอโทษทุกคนที่ทำให้รำคาญด้วย ขอบคุณมากครับ
ตลอดระยะเวลา ที่เราได้รู้จักกันมา พวกเราก็มีความรู้สึกดีๆให้กันเสมอ ถ้าไม่มีเพื่อนๆทุกคน เราก็คงไม่รู้จักคำว่ามิตรภาพ ขอบคุณสำหรับความรู้สึกดีๆ ที่มีให้แก่กันเสมอมา
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมชื่อเล่นอาร์ตครับ ที่ทุกคนรู้จักหรือไม่รู้จัก ตลอดเวลา6 ปีที่เราอยู่ร่วมกัน ผมก็รู้สึกผูกพัน และรักเพื่อนทุกคน ผมไม่อยากจะจากทุกคนไปไหนเลย แต่ทุกคนต้องไปตามหน้าที่ของทุกคน ผมก็รักทุกคนเสมอ จบไปแล้วห้ามลืมกันนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุข ความสำเร็จ และมีงานทำเยอะๆนะครับผมไม่มีอะไรมาก เพียงว่าขอบคุณทุกคน รักและคิดถึงเพื่อนทุกคนเสมอครับสวัสดีครับ
หวัดดีเราเองนะ จำได้ไหมเนี่ย ขอบคุณมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้เรา ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกคนในโรงเรียน อาจารย์ เพื่อนๆ ที่ให้มิตรภาพ คำสั่งสอนและคำแนะนำที่ดีที่สุด เรา รักทุกๆคนและเป็นห่วงทุกๆคน เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ให้มีความสุข ประสบผลสำเร็จ ก็อย่าลืมกันก็แล้วกัน ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ที่ไหน ก็อยากจะบอกว่ามีเพื่อนคนนี้อยู่ข้างๆ